ตื่นเช้ามาก็หมอกครับมื้อนี้ ตื่นเช้ามามีหมอกมาเลย เริ่มจะแจ้งมาแนมก็เลยมีหมอก พาเบิ่งหมอกรอบๆโคก ดู โอ้ บ่เห็นหุงแล้วครับ เข้ามาใกล้เรื่อยแล้ว จั่งใดเนาะ ฝนตก หมอกลง เบิ่งในนี่มันเห็นคือกันบ่ครับ หมอก หมอก ตัดยางรถไว้เฮ็ดกระถาง โอ้ ผักก็เริ่มมาแล้ว เข้ายามหนาวแล้วติเนาะครับเนาะ มันสิหนาวอีหลีหรือหนาวบ่อีหลีนี่ เริ่มดอกแล้ว แต่ได้กินย้อนบ่ครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติมันเกิด ในมันเหี่ยใส่หรือมีไผมาขี้ใส่เนาะ มันมาเกิดในนี้ครับ นะ ฟ้าข้ามสะพานไปทางนี้ ข้ามสะพานไป โอ้ มันเป็น อันนี้อยู่ได้ครับ เป็นแบบอยู่นี่ก็มั่วๆคือกันนะ หมอก หมอกมันเข้ามา ฝนตกมาบ่ ฝนตกมาหรือว่ามันเป็นข้าวหนาว ย่างสิยากๆเนี่ย สะพานก็ดีนะครับ สิได้เฮ็ดใหม่อยู่บ่จัก ย่างบ่คล่อง ยามเมาเหล้ามามันสิตกสะพานเลยเนาะครับ เริ่มแตกแล้ว ไผ่ก็แตกแล้ว ไผ่บงหวาน หกแน่ นาเกี่ยวไปแล้ว เกี่ยวไปแล้วยังบ่ทันเบิดน้ำอยู่ ว่ามันสิได้เฮ็ดรอบสองก็ได้บ่ครับ เฮ็ดรอบสองไปเลยบ่ เฮ็ดเป็นจั่งใดแล้ว เฮ็ดนาดำบ่บาดนี้ แต่ว่าน้ำจะบกไวแน่อยู่ เบิดฝนไปสองสามมื้อจะได้น้ำจึงเบิดไวแท้เนาะครับ ต้นนี้ก็บ่หมากให้เลย มีแต่แนวปลูกครับ บ่มีแนวกิน โอ้โห ฝุ่นรอบๆครับ โคก หมอก หมอก หมอกโคก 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 บ่เห็นเลยพี่น้อง ใกล้ๆก็บ่เห็นได้บาดนี้ จักหน่อยสิบ่เห็นเถียงเจ้าของเลย จักหน่อยสิบ่เห็นทางเมือเถียงเลยนี่